สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิฆัมพร กอมณี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนดงสว่างวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 วันนี้ขอนำเสนอสื่อการเรียนการสอนออนไลน์เรื่อง การพัฒนาบทเรียนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยระบบ Learning Management System รายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ 1
ค่ะสำหรับระบบปฏิบัติการนะคะที่คุณครูใช้งาน คุณครูได้สร้างเว็บไซต์ e-learning ที่ชื่อว่าครูทิฆัมพร .com นะคะ โดยใช้งานในรูปแบบของระบบ Learning Management System ซึ่งปัจจุบันเป็นระบบ e-learning ที่ได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นนะคะ โดยใช้ระบบ Moodle สำหรับรายวิชาที่คุณครูได้เปิดสอนนะคะ ก็มีตั้งแต่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นม.3 โลกดาราศาสตร์และอวกาศ 1 ม.4 แล้วก็ฟิสิกส์เพิ่มเติม 5 ม.6 ค่ะ ไปดูที่วิชาแรกนะคะ My Course ของนักเรียนเริ่มต้น นักเรียนจะต้อง เข้าสมัครสมาชิกนะคะ มีการสมัครสมาชิกก่อน เพื่อที่จะล็อกอินในส่วนของสมาชิกผู้ใช้โดยตั้งชื่อนะคะ ชื่อผู้ใช้ ใช้รหัสผ่าน แล้วก็กรอกอีเมล แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ หลังจากล็อกอินข้อมูลพวกนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถล็อกอินเข้ามายัง สมาชิกของการเรียนเพื่อที่จะเข้าในสู่ของบทเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศไปที่ My Course วิชา โลกดาราศาสตร์นะคะ ไปที่ My Course วิชาโลกดาราศาสตร์เลย ก็ คลิกตรงนี้นะคะ My Course เข้าสู่รายวิชาโลกดาราศาสตร์ ค่ะ ก็ในหน้าเว็บนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลทั่วไปรายวิชานะคะ ที่คุณครูได้ พัฒนาขึ้น แล้วก็ใส่เนื้อหาว่านักเรียนควรที่จะเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ มีรายละเอียดของบทเรียนนะคะว่าในบทเรียนนี้ซึ่งรายละเอียดของบทเรียนก็จะอยู่ในหน้าเว็บเลยตรงที่เป็นแนะนำบทเรียนออนไลน์นะคะ มีกระทู้สนทนานะคะ ที่นักเรียนสามารถโต้ตอบสนทนากับคุณครูได้ผ่านกระทู้หรือนะคะ ผ่านอีเมลก็ได้ช่องทางใดก็ได้ที่นักเรียนต้องการที่จะสนทนาแลกเปลี่ยนหรือว่าซักถามกับคุณครู ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องเข้ามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งตัวนี้ คุณครูได้ พัฒนาข้อสอบนะคะ ในส่วนของ ข้อสอบที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีในเรื่องของการเฉลยในส่วนของข้อสอบนะคะ คือพอนักเรียนทำข้อสอบเสร็จส่งคำตอบเข้ามาแล้วนักเรียนจะสามารถทราบคะแนนในการประเมินผลได้ทันทีนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เริ่มต้นนะคะ หลังจากทำการทดสอบก่อนเรียนเสร็จนะคะ มาดู หน่วยการเรียนรู้หรือว่าบทเรียนนะคะ เริ่มต้นจากหน่วยที่ 1 ก่อนนะคะ เป็นหน่วยของโครงสร้างโลก อันนี้คุณครูขอยกตัวอย่าง หน่วยนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายการแบ่งชั้นและสมบัติของโครงสร้างโลก พร้อมยกตัวอย่างข้อมูลที่สนับสนุน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราดาบคำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เรียนวิชาโลกดาราศาสตร์1กับคุณครูทิฆัมพรค่ะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ในความคิดส่วนตัวก็คือ ดีสำหรับในช่วงโควิดนะคะ เพราะว่าจะมีการให้นักเรียนล็อกอิน สมัครสมาชิกทำแบบทดสอบ ศึกษาใบงาน แล้วก็ส่งใบงาน มีการสนทนากันทางอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการส่งจดหมายทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายลักษณะของโลกนะคะ โลกหนึ่งชั้นเนื้อโลกประกอบด้วยซิลิคอนและออกซิเจนค่ะ ส่วนชั้นเนื้อโลกประกอบด้วยซิลิคอนและแมกนีเซียมค่ะ ส่วนชั้นแก่นโลกชั้นในสุดประกอบด้วยเหล็กเป็นส่วนมากค่ะ
โดยคุณครูก็จะมีวิธีการนะคะว่าในการเข้ามาเรียนนักเรียนจะอ่านยังไงจับใจความอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชม และการเป็นกำลังใจให้กันในการพัฒนาผลงานนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สู่การศึกษาในยุคปฏิรูปการศึกษา และสู่ยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal ขอบพระคุณค่ะ